แฟชั่นท้องโตแซ่บมาก ทำชุดภาพอัลตราซาวด์สุดเก๋ ดิวอริสราอวดภาพแฟชั่นท้องโต ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานกันมากจริงๆค่ะสำหรับคู่ของสาวดิวอริสรา และแฟนหนุ่มนักธุรกิจเซบาสเตียนลี ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ชีวิตของทั้งคู่คล้ายกัน เลยทำให้ความรักราบรื่น แถมมักจะมีโมเมนต์หวานๆ มาให้บรรดาแฟนคลับและบรรดาคนโสด ได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำ และก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าตนเองนั้นได้ตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง พร้อมด้วยแฟนคลับ ก็เข้ามาแสดงความดีใจกับทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้สาวดิวก็ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้วค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นคุณแม่ก็ยังคงสวยแซ่บเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน และถ้าใครที่ติดตาม จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพอวดท้องโตให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ ทางด้านของสามีเซบาสเตียนเอง ก็คอยดูแลเอาใจใส่สาวดิวไม่ห่างค่ะ ล่าสุดว่าที่คุณแม่ดิว ลงภาพโชว์ท้องใหญ่ใกล้คลอดมากๆแล้ว พร้อมกับความเก๋มาก ด้วยการนำภาพอัลตราซาวด์มาแปะเรียงเป็นชุดสุดแซ่บเป็นคุณแม่ที่สวยและเซ็กซี่ยืนหนึ่งบนบัลลังก์ไปเลยค่ะ โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าซิลาสเอสราลีมาม่างานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับ เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยความแซ่บของว่าที่คุณแม่กันอย่างมากมาย